อาโหลสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตพาชมวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หนุนสุวิชโยนะแห่งวัดพุทธโมกขพลารามนะเป็นลูกศิษย์ลูกหาของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือว่าหลายคนรู้จักในชื่อของหลวง พ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าทรงและก็ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ คำพันธ์โคสปัญโยนะและก็ท่านก็ยังได้ไปศึกษาเล่าเรียนวิชาการต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะ วันนี้เป็นสมเด็จโภคทรัพย์นะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะรุ่นนี้ บอกคำเดียวว่า น่าสนใจและก็น่าสะสมเป็นที่สุดนะ อัน เนื่องในว่าการจัดจัดสร้างก็ไม่เยอะนะประมาณ ห้าพัน กว่าองค์นะประมาณ ห้าพันสามร้อย กว่าองค์นี่แหละเท่าที่มีข้อมูลมานะ หลวงพ่อหนุนพูดไว้น่าสนใจมากนะ สำหรับรุ่นนี้นะ อันตอนที่แจกนะท่านได้พูดไว้ว่าเก็บไว้เยอะๆนะ เอาไว้ แลกบ้าน แลกรถนะสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็ถ้า จะแปลอย่างที่ อย่างที่พวกเราเข้าใจเองนะ อย่างที่พวกเราน่าจะคิดไปคิดไปเองหรือว่าอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ ก็หมายถึงว่าวัตถุมงคลของท่านรุ่นนี้จะแพงมากนะในอนาคตแล้วก็มีอีกนัยยะหนึ่งนะที่ท่านพูดไว้น่าสนใจนะ ท่านบอกว่า ต่อไปรุ่นนี้เขาจะตามหากันนะเหมือนพระสมเด็จของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะและก็ท่านพูดไว้อีกนัยยะหนึ่งก็คือว่า ต่อไปรุ่นนี้จะมีพระธาตุนะ มีพระธาตุมาเสด็จนะ รุ่นนี้เท่าที่ผมอ่านดูสนวนมวลสารแล้วก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ถือว่าเข้มขังเข้มข้นสุดๆนะสำหรับอัน อันสนวนมวลสารของ อันสมเด็จโภคทรัพย์รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ ปลุกเสกอันพิธีปลุกเสกเสาห้านะอันวัดพุทธโมกขพลารามนะครั้งครั้งแรกนะสำหรับ การปลุกเสกเสาห้าของวัดพุทธโมกขพลารามนะ ถือว่าเป็นรุ่นที่น่า เก็บน่าสะสมนะเพราะว่าจำนวนสร้างก็ ไม่ไม่เยอะนะสำหรับอันวัตถุมงคล อันสมเด็จโภคทรัพย์รุ่นนี้นะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะเป็นถือว่าเป็นพระ อันดับต้นๆนะที่น่าเก็บน่าสะสมนะ หลวงพ่อหนุนพูดไว้สนใจนะสำหรับวัตถุมงคลของท่านนะ อันเดียวนี้อาจดูเหมือนไม่มีค่าอะไรนะต่อไปคนจะถามตามหากันนะไม่ถึงสิบปี สอง สองปีนี่แหละท่านพูดไว้ประมาณนี้นะ รุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนชูดพูดไว้นะว่าจะจะแพงมากอีกองค์หนึ่งนะบางรุ่นท่านก็บอกว่าเอาไว้แลกรถแลกบ้านแลกที่ดินเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะท่านพูดไว้ว่าเก็บไว้เยอะๆนะเอาไว้แลกรถและแลกบ้านนะ สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะ ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามนะเป็นพระสมเด็จนะด้านนี้ก็จะเขียนอักขระยันต์ประจำองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนนะ เป็นยันอุปัฏเถยะนะสมเด็จอยู่ในซุ้มนะอันนี้ก็จะเขียนว่ามหาโภคทรัพย์นะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ วัดพุทธโมกข์ นาแก้ว โพนนาแก้วจังหวัดสกลนครพระครูวิ พระครูวิชัย สารคุณหนุน ครบรอบหกสิบปี หนุนเงินหนุนทอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้านหลังก็จะเขียนไว้ไว้นี้องค์นี้ถือว่าสวยนะถ้าประกวดนี่ผมว่าต้องติดรางวัลใดรางวัลหนึ่งนะถือว่าสวยนะผิว สวยงามนะบางองค์มันออกออกสีออกน้ำตาลนะน้ำตาลนะ ก็ถือว่าเอาลงไว้นะเพื่อให้เป็นการดูการศึกษานะสำหรับ พระเดชอันวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนนะวันหน้าถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามวลชนวนมวลสารรุ่นนี้มาให้ดูนะแล้วก็จำนวนการการการสร้างนะถือว่าลงไว้เป็นเพื่อเพื่อเป็นการศึกษานะ ถือว่ารุ่นนี้ถือว่า น่าเก็บน่าสะสมเป็นเป็นที่สุดนะสำหรับวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อหนุนชูวิชโยแห่งวัดพุทธโมกขพลารามนะ ครูบาอาจารย์หลายองค์หลายท่านนะ ต่างยกย่องว่าท่านเก่งมากนะโดย โดยเฉพาะหลวงปู่คำพันธ์นะท่านพูดไว้ว่าเรื่องพญานาคนะหากสิ้นเราไปแล้วก็ให้ไปหาหลวงพ่อหนุน สุวิชโยนะแห่งวัดพุทธโมกขพลารามนะวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะเอามาให้ชมกัน สำหรับข้อมูล พระรุ่นนี้นะแล้วก็พระรุ่นนี้นะถือว่าสวยงามเห็นไหม ถือว่าสวยงามนะสวยงาม วันนี้ ขอบคุณมากๆนะถ้าใครชื่นชอบก็ช่วยกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้อันช่องของผมด้วยนะพระเครื่องเรื่องเล่า วันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ